ข้อดีของการทำออนไลน์ในยุคนี้ เพียงแค่คุณมีมือถือหนึ่งเครื่องอินเทอร์เน็ต คุณจะอยู่ที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ คุณก็สามารถทำได้ สามารถหยิบจับเงินในอากาศได้ หรือคุณอาจจะอยู่บ้าน หรือจะออกจากบ้านเดินทางท่องเที่ยวในประเทศต่างประเทศ แค่มีมือถือมีอินเทอร์เน็ต และก็มีทักษะมีความรู้ความสามารถคุณสามารถหยิบจับเงินในอากาศได้แบบง่ายๆสบายๆเลยในยุคนี้ และในยุคนี้ก็คือ งานออนไลน์เนี่ยมันตอบโจทย์มากๆ ไม่ว่าคุณจะมีรายรับไม่พอกับรายจ่าย ไม่ว่าจะทำงานประจำหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย คุณสามารถมองหาอาชีพเสริมเป็นงานออนไลน์ได้ แต่ว่างานออนไลน์เนี่ยนะคะ มันก็มีทั้งแบบว่าเสี่ยงกับไม่เสี่ยง คุณก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะเอาแบบเสี่ยงหรือไม่เสี่ยง ถ้าอะไรที่ต้องแบบสต็อกที่ต้องลงทุนอันเนี้ยก็คือความเสี่ยงอันนี้โค้ชไม่แนะนำ แต่ถ้าจะเอาแบบไม่เสี่ยงเนี่ยโค้ชก็แนะนำเป็นงานออนไลน์ประเภท การเป็นนายหน้านะคะ อันนี้คือแบบไม่เสี่ยงเลย เพราะว่าบางที่เนี่ยนะคะมันไม่ต้องสต็อกเลย ไม่ต้องแพ็คไม่ต้องส่ง แล้วมันก็ไม่มีความเสี่ยงบางที่ไม่ต้องขายมีระบบ AI ช่วยด้วย ซึ่งทุกอย่างเนี้ยเราจะอยากเรียนรู้ตรงเนี้ยนะคะ หรือว่าอยากจะสร้างรายได้ผ่านช่องทางตรงเนี้ย คุณต้องมีเวลามาเรียนรู้ก่อน ซึ่งโค้ชเองก็เป็นคนหนึ่งที่เคยทำงานประจำ10 ปีเหมือนกัน เยอะนะคะ 10 ปีเงินเดือนหมื่นกว่าบาท 10 ปีก็ยังหมื่นกว่าบาทนะคะทำสวนกรีดยางเราก็เคยนะคะ ขายของตลาดนัด แล้วก็ทำขายตรงก็เคย ขายประกันชีวิตเทรด forex รวมถึงแชร์ลูกโซ่โค้ชก็ทำมาหลายงานประสบการณ์เยอะมากๆนะคะ แล้วก็เป็นหนี้500,000จากแชร์ลูกโซ่เพราะว่ามีแต่ความโลภอยากจะได้ไม่ได้มีความรู้อะไรเลย เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยงานออนไลน์ตรงเนี้ยมันสามารถหยิบจับนะคะ คุณสามารถหยิบจับเงินในอากาศได้ ถ้าคุณมีความรู้มีทักษะ นะคะพี่ธนิตถามว่าอยากเรียนต้องทำอย่างไรนะคะที่นี่ง่ายมากๆนะคะโค้ชทำอะไรโค้ชทำเป็นนายหน้าออนไลน์เหมือนกันเพราะโค้ชมองว่ามันคือโอกาสตอนที่โค้ชเจอวิกฤตหนักๆเนี่ยเป็นหนี้นะคะเกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่500,000 บาทเนี่ยคือไม่มีรายได้เข้ามาเลย3 เดือนนั้นเป็น3 เดือนแห่งวิกฤตอะรถก็จะถูกยึดนะคะโดนหมายศาลของแชร์ลูกโซ่โดนทวงหนี้สารพัดคือโอ้โหเงินติดตัวไม่มีอะแบงค์20สักแบงค์ไม่มีอะก็คือมีแต่เหรียญคือช่วงนั้นเป็นช่วงที่เรามองหาโอกาสค่ะโค้ชมองหาโอกาสว่ามีโอกาสไหนที่มันสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเราบ้างทั้งๆที่เราต้องอยู่บ้าน แต่ว่าเราเนี่ยมีมือถือนะมีอินเทอร์เน็ตนะมันมีงานไหนที่มันสามารถสร้างรายได้ผ่านมือถือได้บ้างตอนนั้นโค้ชสนใจเรื่องของออนไลน์มากๆเลยแล้วก็โชคดีที่เรามีช่อง TikTok แต่ว่าตอนนั้นเรายังมีเพื่อนนะคะนิดเดียวเองนะคะแต่ว่าเราไปเจอโอกาสเราก็ฟังจนจบอะแล้วก็เข้ากลุ่มเรียนรู้ฟรี จนมาวันนี้นะคะโค้ชก็เป็นคนหนึ่งที่ ยืนได้บอกเลยว่าจากคนที่ล้มอะนะคะจากคนที่เจอวิกฤตสุดๆอะนะคะรับโอกาสตรงนั้นแล้วก็ศึกษาเรียนรู้แล้วก็ทำกับงานนี้ก็คือเป็นนายหน้าออนไลน์เนี่ยที่ไม่ต้องสต็อกไม่ต้องแพ็คไม่ต้องส่งไม่มีความเสี่ยงเนี่ย โค้ชรับมาแล้วที่ประมาณ 800,000 กว่าบาท แล้วก็รายได้ต่อเดือนเนี่ยนะคะแสนกว่าบาทเดือนที่แล้วก็ได้180,000เดือนเนี้ย20 วันเนี่ยจะแสนแล้วอะก็คือมันมีงานไหนที่มันได้แบบเนี้ยโดยที่เราอยู่บ้านแล้วก็มือถือหนึ่งเครื่อง อินเทอร์เน็ต แล้วก็ประชุมออนไลน์สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆเรามีหมดอะไม่ว่าจะเป็นเฟซไลน์อินสตาแกรม YouTube รวมถึงช่อง TikTok ก็เป็นสื่อโซเชียลมีเดียที่มันฟรีอะ แต่ถ้าวันนี้เราไม่มีความรู้เราทำเงินกับ สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆไม่ได้เลย แต่ถ้าวันนี้เรามีความรู้นะคะเราสามารถเอามาถ่ายทอดมาแบ่งปันคนที่เขารอรับโอกาส เจอวิกฤตในโอกาสเขาก็อยากจะได้รับโอกาสอยากเจอแสงสว่างเหมือนที่โค้ชเคยเป็นน่ะนะคะมันมืดมิดมืดแปดด้านไปหมดเลยแล้วเรามาเจองานนี้ใน TikTok เนี่ยแล้ววันนี้เรารอดแล้วอะหลักแสนต่อเดือนอะรอดแล้วแบบเนี้ยก็อยากจะแบ่งปันคนที่มองหาโอกาสหรือว่ารายรับไม่พอรายจ่ายหรือว่า พี่เป็นหนี้แบบไหนนะคะไม่ว่าจะติดค่างวดรถบัตรเครดิตสารพัดต่างๆเนี่ยหรือว่าหนี้ดอกรายวันหมวกกันน็อกร้อยละ10ร้อยละ20เนี่ยโค้ชเป็นมาหมดแล้วตรงนี้โค้ชก็อยากแบ่งโอกาสให้กับพี่ๆทุกคนที่เห็นโอกาสและงานนี้มันง่ายมากๆมันไม่ได้ยากเลยเพียงแค่พี่อยู่บ้านอย่างนี้แหละนะคะไม่ต้องเดินทางก็ได้นะคะ แล้วก็มีมือถือหนึ่งเครื่องอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็ประชุมออนไลน์นะคะเรียนรู้วันละ 2-3 ชั่วโมงจากการที่ทำงานหลังจากทำงานประจำหรือว่าหลังจากทำธุรกิจว่างตอนไหนพี่สามารถเข้าเรียนได้นะคะช่องทางการเข้าเรียนเนี่ยนะคะก็ง่ายมากๆเลยสำหรับคนที่อยากจะเรียนเหมือนพี่ท่านนี้บอกว่านะคะอยากเรียนต้องทำอย่างไรอันดับแรกเลยการเตรียมตัวก่อนมีเวลาไหม2 ชั่วโมงนะคะเอาเวลาที่เราว่างนะคะแล้วก็เดี๋ยวโค้ชจะบอกว่าเข้ายังไงนะก่อนที่จะเข้าไปดูช่องทางการเรียนเนี่ยนะคะอย่างเช่นวันนี้โค้ชอยู่บ้านนะคะอยู่บ้านเนี่ย วันนี้วันที่20นะคะ วันนี้มีกำไรเด้งเข้ามา 3,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาทแล้วก็เดือนนี้ได้มาที่ 98,000 จะแสนแล้วค่ะนะคะดูแบบนี้ค่ะ นะคะในรุ่นพี่ของเราเนี่ยนะคะแค่20วันเนี่ย เกือบ 300,000 200,000 กว่า 200,000 กว่านะคะนี่ก็พม่า แสนกว่าอันนี้โค้ช 98,000 แล้วนะคะจะแสนแล้วนะคะวันนี้ก็คือแสนแน่นอนอ่ะ20วันอ่ะคือเราเห็นตัวเลขตรงเนี้ยโหเราโอ้โหนะคะเรารู้สึกเราตกใจนะคะแล้วก็ดีใจด้วยก็คือเราเคยทำงานประจำหมื่นกว่าบาทเนี่ย10 ปีก็ยังหมื่นกว่าบาทเนี่ยมันต้องอยู่ระดับไหนอะถึงจะได้หลักแสนต่อเดือนแต่อันนี้แค่20วันอะมันจะมาที่แสนแล้วอะซึ่งมันตื่นเต้นมากๆกับระบบตรงเนี้ย เพียงแค่โค้ชเปิดใจเรียนรู้ในวันนั้นอะ2 ชั่วโมงอะนะคะในกลุ่มอะ2 ชั่วโมงแล้วเราก็ศึกษาเรียนรู้ลงมือทำคนสำเร็จทำแบบไหนเราก๊อปปี้เขาทำตามแบบเขาไม่ต้องไปหาวิธีการเองนะคะมันเสียเวลาเราจะย่นความสำเร็จก็คือทำตามคนสำเร็จซึ่งโค้ชทำตามคนสำเร็จไม่ถึงปีรับรายได้ประมาณเกือบ800,000แล้วก็ตอนนี้มีเขาเรียกว่า วิชาความรู้หลักแสนต่อเดือนเนี่ยติดตัวซึ่งเราสามารถถ่ายทอดให้กับพี่ๆได้เพราะโค้ชเริ่มต้นจากศูนย์ที่ไม่เคยทำออนไลน์มาก่อนไม่เคยทำเลยงานนี้คืองานแรกในการทำออนไลน์นะคะแล้วก็ชอบตรงที่1คือมันไม่มีความเสี่ยงไม่ต้องสต็อกไม่ต้องแพ็คไม่ต้องส่งแล้วก็ไม่ต้องขายมีระบบ AI ช่วยขายซึ่งอะไรที่มันต้องลงทุนหลักหมื่นหลักแสนโค้ชไม่ทำอยู่แล้วเพราะว่ามันมีความเสี่ยงและเราเองก็เป็นหนี้มาก่อนแล้วก็ไม่ได้มีทุนอะไรแบบนั้นนะคะโค้ชก็เลยเลือกงานนี้คิดว่ามันไม่เสี่ยงแล้วก็มันคุ้มมากๆเลยนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่จะเข้าเรียนนะคะเดี๋ยวโค้ชจะบอกช่องทางการเข้าเรียนแต่งานนี้โค้ชดูแค่ องค์ประกอบนะคะ4ข้อไม่ได้เยอะอะไรมากดูเจ้าของคือใครมีตัวตนจริงไหมซึ่งโค้ชเจอเจ้าของมาแล้วมีวิสัยทัศน์ที่อยากจะช่วยเหลือคนจริงๆก่อตั้งแอปนี้มานะคะแอปนี้เป็นแอปช้อปปิ้งออนไลน์นี่แหละขายอาหารเสริมสุขภาพความงามเครื่องสำอาง 1โค้ชดูเรื่องของเจ้าของมีตัวตนวิสัยทัศน์เป็นแบบไหนอย่างไรเขาอยากช่วยเหลือคนจริงๆอยากให้คนสามารถสร้างรายได้จากแอปนี้ได้นะคะ2โค้ชดูเรื่องของความถูกต้องต้องถูกกฎหมายนะเพราะเราอยู่ในวงการแชร์ลูกโซ่หมายศาลเราก็โดนนะเราสารพัดที่จะโดนมานะเพราะดูว่ามีจดทะเบียนอะไรบ้างใบสคบมีไหมสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคที่นี่มีครบค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะรับอายุ18ปีขึ้นไปไม่เกิน65ปีนะคะแล้วก็เสียภาษีให้กับสรรพากรใบพพ20ถูกต้องตามกฎหมายนะคะตรวจสอบได้หมดทุกซอกทุกมุม3ก็ดูเรื่องของสินค้าดีจริงไหมนะคะเกรดพรีเมียมมีคุณภาพไหมผ่านอย.ผ่านฮาลาลลูกค้ากินแล้วเห็นผลไหม4โค้ชดูเรื่องของการจ่ายเงินค่ะนะคะว่าจ่ายเงินแบบไหนอย่างไรหรือว่าการจ่ายค่านายหน้าที่นี่จ่ายสูงสุด 70% หรือทีละ300 600 800 บาททำไมจ่ายเยอะเพราะว่าไม่ได้จ้างดาราไม่ได้ยิง ad ไม่ได้โฆษณานะคะเจ้าของจนมาก่อนอยากจะเขาเรียกว่าอยากจะให้ค่านายหน้าให้กับเราเนี่ยเยอะๆเลยนะคะแล้วก็การถอนเงินก็ง่ายมากๆที่นี่ถอนเงินได้ทุกวันจันทร์นะคะถึงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์วันนักขัตฤกษ์ระบบปิดนะคะเราก็ถอนวันจันทร์ถึงวันศุกร์เอา และขั้นต่ำในการถอนเงินก็300 บาทสูงสุด 50,000 บาทต่อวันสัปดาห์หนึ่งสามารถถอนได้ 250,000 เดือนได้1ล้านบาทและทุกๆการถอนเงินก็จะหักภาษีนะที่จ่าย 3% นำส่งสรรพากรเพราะฉะนั้นโค้ชดูองค์ประกอบ4ข้อนี้นะโค้ชก็ตัดสินใจที่เข้าไปเรียนนะคะ ดูองค์ประกอบทั้งหมดแล้วก็เข้าไปเรียนยิ่งเรียนยิ่งมั่นใจเพราะว่ารายได้เข้าอุ้ยได้จริงๆนะคะเหมือนรุ่นพี่แล้วก็เริ่มต้นจากหลักร้อยก่อนมาหลักพันนะคะแล้วโค้ชก็เริ่มจากนะคะได้มาหลักแสนเนี่ยอุ้ยมันเหมือนรุ่นพี่จริงๆเพราะว่าเราทำตามคนสำเร็จแล้วก็ย่นระยะเวลาไม่ต้องไปลองผิดลองถูกให้เสียเวลาเพราะฉะนั้นระยะเวลา ไม่ถึงปีแล้วเราได้หลักแสนต่อเดือนเนี่ยถือว่ามีความรู้วิชาเนี่ยติดตัวไปตลอดชีวิตเลยและสามารถแบ่งปันนะคะให้กับพี่ๆได้เพราะโค้ชลงมือทำจากตัวเองเนี่ยถือว่าประสบการณ์ของตัวเองแล้วเอามาแบ่งปันให้กับพี่ๆนะคะสำหรับคนที่จะเข้าไปเรียนนะคะเตรียมสมุดปากกาไปจดเตรียมสมุดปากกาไปจดนะคะบ้านเขียวนะคะเดี๋ยวให้ทักตรงนี้ด้วยบ้านเขียวตรงนี้นะคะบ้านเขียวตรงนี้แล้วก็เตรียมสมุดปากกาไปจดด้วยช่องทางการเข้าเรียนนะคะให้ไปที่หน้าช่องนะคะหน้าช่องของโค้ชนะคะใน TikTok นะหน้าช่องของโค้ช AY นะคะไปที่หน้าช่องแบบนี้ แล้วก็ไปที่ บรรทัดที่3เห็นไหมคะมันจะมีบรรทัดที่3อยู่กดเข้าไปเลย กดเข้าไปบรรทัดที่3แบบนี้คือบ้านเขียวพี่ต้องจิ้มไปบ้านเขียว1ครั้งเมื่อพี่จิ้มไปบ้านเขียว1ครั้งแบบนี้จะมีรูปโค้ชเสื้อดำอยู่จิ้มที่รูปโค้ชเสื้อดำแล้วก็แชทเลยนะคะแล้วก็ให้พิมพ์ว่าชื่อเล่น slash อายุ slash ขอเรียนฟรีนะคะจะได้รู้จักกันแล้วก็จะได้ดูอายุด้วยว่าทำได้ไหมเพราะว่ารับ18ปีไม่เกิน65ปีโอเคไหมคะแล้วก็ขอเรียนฟรีเดี๋ยวจะเจอน้องแอดมินพาเข้าเรียนในกลุ่มโอเคไหมคะเดี๋ยวโค้ชจะขึ้น ตรงนี้ให้อีกครั้งหนึ่งบ้านเขียวนะคะสามารถที่จะ ติดต่อบ้านเขียวได้เลยเดี๋ยวโค้ชขึ้นตรงนี้ให้ชัดๆเลยนะคะบ้านเขียวตรงนี้แล้วก็ทักเข้าไปนะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกคนเลยนะคะเตรียมสมุดปากกาไปจดเคลียร์ทุกอย่างให้พร้อม ตั้งใจเรียน 2 ชั่วโมงก่อน ถ้าเรียนจบ 2 ชั่วโมงไม่ชอบไม่เป็นไร ไม่มีการบังคับไม่มีข้อผูกมัด สามารถกดออกจากกลุ่มลบแอปทิ้งได้เลย แต่ถ้าเรียน 2 ชั่วโมงนี้จบแล้ว แล้วเห็นว่าเป็นโอกาสเฮ้ยเห็นว่าเป็นโอกาสนะคะว่าเฮ้ยมันสามารถที่จะทำเงินได้อีกหนึ่งช่องทางมันสามารถปลดหนี้ปลดสินของเราได้ พี่จะได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มของโค้ช AOY โค้ชจะมีกลุ่มสอนแบบจับมือทำทุก step ทุกขั้นตอนสำหรับคนที่เห็นโอกาส และคนที่เอาจริงเท่านั้น โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นเข้าเรียนรู้ก่อน 2 ชั่วโมงฟรีๆ แล้วเจอกันในกลุ่มของโค้ชสอนแบบจับมือทำทุก step นะคะ ทุกขั้นตอนไม่ต้องกลัวจะทำไม่ได้ 300คนอยู่ในกลุ่ม สวครึ่งห้องยังทำได้ พี่ก็ทำได้นะคะ วันนี้ไม่มีใครทำให้เรารวยได้ถ้าเราไม่ได้อยากรวย และไม่มีใครทำให้เราจนได้ ถ้าเราไม่ยอมเจอกันในกลุ่มค่ะ